สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิปนี้นะคะ ฟังตามลัคนาราศีนะคะ ลัคนาหรือราศีนะคะ แต่ถ้าบางคนแบบเฮ้ยอยากจะลองฟังดาวอื่นๆที่ตัวเองศึกษามาหรือว่ารู้มาอะไรเงี้ยก็สามารถฟังได้นะคะ แต่ว่าเค้กโฟกัสไปที่ลัคนาหรือว่าราศีนะคะ แบบตะวันตกนับแบบตะวันตกนะ นับวันเกิดนะ คราวนี้ ในหัวข้อจริงๆหัวข้อนี้ถูกโหวตมาแล้วก็ชนะแบบฉิวเฉียดมาก เพราะว่าตอนแรกอาจจะเป็นอีกหัวข้อนึงที่ชนะ แต่คราวนี้พอเค้กรอจนวินาทีสุดท้ายอ่ะมันเหมือนกับอ้าวพลิกมาชนะเฉยเลย นั่นก็คือหัวข้อที่ว่า ความเชื่อแปลกๆที่แบบ ตลกตลกอ่ะ ความเชื่อที่แปลกๆของแต่ละลัคนาราศีอ่ะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นความเชื่อที่ถ้าคนอื่นฟังเขาอาจจะรู้สึกว่าฮะทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะคะเค้กขออนุญาตเริ่มที่ เค้กขออนุญาตเริ่มที่เพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่าราศีมังกรนะคะ ความเชื่อแปลกๆเนี่ยของมังกรนะคะ มังกรจะมีความเชื่อที่ว่า ถ้าหาก เริ่มต้นวันด้วยการทำงานหรือทำอะไรที่มัน productive คือทำอะไรแล้วมันมีประโยชน์อะมีประโยชน์สร้างเงินสร้างความแบบเขาเรียกนะความรู้สึกดีหรือไม่ใช่ความรู้สึกสิสร้างงานสร้างเงินออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยที่มันมีประโยชน์แบบที่จับต้องได้อะมังกรจะรู้สึกว่า วันนั้นอะเอ้ยมันไม่ใช่รู้สึกมังกรจะเชื่อว่าวันนั้นอะจะโชคดีทั้งวันจะมีแต่เรื่องดีๆ แล้วก็มังกรยังเชื่ออีกว่า ถ้าหาก เราใช้ ปากกาด้ามเดิมหรือใช้ โน้ตบุ๊ก MacBook อันเดิมที่อันไหนที่เราใช้ทำงานเป็นประจำอะถ้าเราสามารถใช้อันนั้นไปได้ตลอดแล้วก็ใช้อันนั้นไปแบบยั่งยืนยาวนานอะจะยิ่งทำให้ โชคดีแล้วก็ปังทำแล้วมันจะสำเร็จมันจะดีประมาณเนี้ยถ้าใช้แบบใช้โน้ตบุ๊กเครื่องเดิมก็จะใช้ไปตลอดเครื่องนี้แล้วมันก็จะยิ่งแบบ ลิงก์กับการทำงานของเราได้ดีเข้าใจมือเราเวลาเราพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยคือเชื่อว่ามันจะยิ่งทำให้ตัวเองสำเร็จ แล้วก็ มังกรก็ยังเชื่ออีกว่า ถ้าอันนี้คือพูดถึงมังกรที่เป็นสายมูแบบสายมูจ๋าๆเลยนะ มังกรจะพกอะไรที่มันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการสำเร็จ คือเรื่องความรักสุขภาพอะไรว่ากันทีหลังแต่ถ้าเป็นเครื่องรางหรือการไปมู ถ้าต้องไปขอพรหรืออะไรเงี้ยมังกรจะไปแล้วก็จะมีของที่พกไว้อะไรเงี้ยเกี่ยวกับ ความสำเร็จ ทำงานได้ได้เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนปรับขึ้นตำแหน่งปรับเงินเดือนไม่เท่าไหร่แต่คำว่าตำแหน่งปรับขึ้นได้งานได้รับคำชมจากหัวหน้าอะไรที่มันเป็นความสำเร็จอะมังกรจะแบบพกเครื่องรางหรือยอมไปไหว้ขอพรเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ มังกรยังเชื่ออีกว่า ถ้าทำอะไรเดิมๆซ้ำๆด้วยความตั้งใจและมีวินัย จะยิ่งดึงดูดพลังแห่งความโชคดีและจะส่งเสริมให้ตัวเองประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการงานหรือว่าสถานะความมั่นคงในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยมังกรคือจะแบบ มุ่งไปที่ความเชื่อของมังกรนะจะมุ่งไปที่ความสำเร็จถ้าความสำเร็จ มันสำเร็จดีมันตรงตามที่เรา วางแผนไว้นู่นนี่นั่น เนี่ยแปลว่าเราโชคดีอะไรเงี้ยมังกรคือ energy เป็นประมาณนี้นะคะแล้วไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีกุมกุมเนี่ยจะมีความเชื่อที่ว่าตัวเองมีคลื่นพลังงานบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นจะรู้สึกว่าฉันไม่เหมือนคนอื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าดีกว่าไม่ใช่ว่าสวยกว่าหล่อกว่าไม่ใช่ว่าแบบเก่งกว่าอะไรนะแต่จะรู้สึกว่าตัวเองพิเศษ มีความเชื่อแบบเนี้ยว่าฉันพิเศษฉันไม่เหมือนคนอื่น ฉันอาจจะมีเซนส์ที่มันแปลกๆคนอื่นมีเซนส์เรื่องนึงแต่ฉันอาจจะมีเซนส์แบบของฉันเองอะไรประมาณนี้อะไรที่มันเป็นตัวฉันเองของฉันเองจะมีความเชื่อแบบนี้แล้วกุมก็ยังเชื่ออีกว่า กุมเชื่อในพลังของธรรมชาติแต่ไม่ใช่สิ่งที่เหนือธรรมชาตินะ กุมเชื่อในพลังของธรรมชาติในเชิงของวิทยาศาสตร์และไอที คลื่นแม่เหล็ก แรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่มันมาจากธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่เหนือธรรมชาตินะทุกคน ถ้าฟังอย่างเงี้ยทุกคนอาจจะแบบฮะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ลองถามคนกุมดูว่าเขาเชื่ออะไรแบบนั้นไหมคือเขาจะมีความเชื่ออะไรแปลกๆอ่ะ หมายถึงเชื่อแรงดึงดูดเชื่อแรงดึงดูดที่ว่าตัวเองมี energy แบบไหนเราจะดึงดูด อะไรยังไงแต่มันไม่ใช่การสายมูไม่ใช่การแบบสิ่งที่เหนือธรรมชาติไม่ใช่เวทมนต์คาถาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากุมอาจจะเชื่อเรื่องของพลังบางอย่าง ที่มันเป็นพลังจากธรรมชาติ ประมาณนี้อธิบายงงมากเลยว่ะไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีมีนนะคะมีนอาจจะมีความเชื่อที่ว่าความฝันที่เคยเกิดขึ้นในหัวมันจะเป็นคำทำนายหรือมันจะเป็นคำตอบของบางสิ่งบางอย่างที่กำลังตั้งคำถามอยู่ แล้วมีนก็ยังเชื่ออีกว่า เราสามารถ ตั้งชื่อสิ่งของต่างๆบนโลกใบนี้แล้วเราก็คุยกับมันได้ตั้งชื่อตู้เย็นตั้งชื่อน้องหมอนตั้งชื่อแก้วกาแฟ แบบน้องแก้วกาแฟชื่อหมูเด้งอย่างเงี้ยน้องหมอนชื่อน้องโกเด้นอย่างเงี้ย น้องตู้เย็นชื่อรถถังอย่างเงี้ยแล้วก็คุย กับสิ่งของเหล่านั้นคุยกับรถตั้งชื่อรถด้วยรถนี่ชื่ออะไรแล้วก็เรียกชื่อเขาแล้วก็คุยกับเขาอะไรเงี้ยความเชื่อของมีนอีกก็คือมีนจะเชื่อว่า สัญญาณรักหรือว่า เขาเรียกอะไรนะสัญญาณจากจักรวาลข้อความรักอ่ะมันมาจากเพลงที่สุ่มขึ้นมาแล้วอยู่ดีๆฉันก็ได้ยินฉันก็เลยคิดว่าไม่ฉันก็เลยเชื่อว่าเนี่ยคือข้อความจากเขาส่งมาถึงฉันนี่คือข้อความจาก คนรักความรักหรือคนที่ฉันนึกถึงอยู่หรือข้อความจากคนในอนาคตส่งมาถึงฉันฉันเชื่อแบบนั้นประมาณเนี้ยแล้วมีนก็ยังเชื่ออีกว่า ตัวเองต้องเคยเป็นใครสักคนในอดีตชาติแน่เลย แบบชาติที่แล้วฉันอาจจะเป็นพระสนมเอกของทหารในวังหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือจะมีความเชื่อแปลกๆในเชิงแบบนี้นั่นเองนะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีเมษนะคะ เมษเนี่ยจะเชื่อว่า ถ้าอยากได้อะไรอ่ะ ต้องลุย ต้องทำ ต้องพยายาม เดี๋ยวฟ้าจะเปิดทางให้เอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเรา ยังไงเราก็จะได้มาในสิ่งที่เราต้องการ ฟีลลิ่งนี้ แล้วก็ยังเชื่ออีกว่าถ้าใส่สีแดงอ่ะจะมีพลังมหาศาล ถ้าทาปากแดงอ่ะก็คือจะเป็นแบบจะเซ็กซี่ จะมีความแบบมีแรงดึงดูด สุดๆ ในสิ่งที่เรากำลังจะ attract เข้ามาหรือต้องการอะไรประมาณเนี้ย เชื่อว่าสีแดงเป็นสีนำโชคอ่ะ แล้วก็ แม่ก็ยังเชื่ออีกว่า ถ้า รู้สึกว่าดวงซวยเมื่อไหร่ หรือถ้ารู้สึกว่า เอ้ย อันนี้วันนี้โชคไม่ดีเลย แม่จะโทษอะไรบางอย่างก่อนที่ตัวเองกำลังใส่อยู่ เช่น ใส่รองเท้าอยู่แล้วรองเท้าคู่นี้ไม่นำโชคเลย หรืออะไรอย่างเงี้ย คือจะโทษสิ่งที่ตัวเองใส่วันนั้นน่ะ อาจจะเป็นเสื้อ สีเสื้อ หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ที่อยู่ดีก็จะเชื่อว่า ถ้าซวยปุ๊บต้องโทษอะไรที่ตัวเองใส่อ่ะ ประมาณนั้น แล้วแม่ก็ยังมีความเชื่ออีกที่ว่า ถ้าโชคดีเนี่ย ถ้าตัวเองโชคดีขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพราะว่าความสามารถความเก่งของฉันนี่แหละ คือพาวในตัวเองว่าที่ฉันโชคดีแบบเนี้ย ก็เพราะว่าฉันเป็นคนที่กล้า เป็นคนที่กล้าตัดสินใจ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ แล้วฉันก็ไม่กลัวใคร ฉันก็เลยโชคดี <laughs> ประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่ามี ราศีพฤษภนะคะ ความเชื่อแปลกๆของพฤษภนะ พฤษภเชื่อว่าถ้ากินของอร่อยแล้วจะหายเครียด ทุกๆกรณีไม่ว่าปัญหานั้นจะคืออะไร <laughs> แล้วพฤษภก็ยังเชื่ออีกว่า คือมีทฤษฎีเป็นของตัวเองว่าถ้าเตียงไม่เป็นระเบียบ ถ้าไม่พับผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบนอนไม่หลับนอนไม่ได้ แล้วก็จะรู้สึกว่า วันนี้ energy ไม่ดีเลยอะนอนไม่หลับนอนไม่ได้เลย คืนนี้ไม่สบายตัวเลย แต่คือเพราะว่าเตียงไม่เป็นระเบียบ ไม่ได้ใช้ปลอกหมอนที่ชอบ หรือว่าหมอนอันนึงหายไปเพราะว่า น้องยืมไปอะไรอย่างเงี้ย คือก็จะนอนไม่หลับ แล้วก็มีความเชื่ออีกที่ว่า คืออ๋อเป็นคนชอบพกหินมงคล หรือว่าหินนำโชค หรือเป็นของนำโชคอะไรเล็กที่มันเป็นสิ่งของด้วย แล้วก็เป็นสิ่งนำโชคที่เชื่อด้วยตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นมาบอกว่าเธอเชื่ออันนู้นอันนี้สิ แล้วตัวเราไปเชื่อตามไม่ใช่ พฤษภจะพกในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าไอหินเนี้ย หรือว่าของสิ่งเนี้ยเล็กๆอันเนี้ย มันจะช่วยให้ฉันอะโชคดี หรือมันช่วยเรื่องอะไรบางอย่างประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็พฤษภก็ยังเชื่ออีกว่ากลิ่นหอม หรือว่าความหอมกลิ่นน้ำหอมของตัวเองของผมของเสื้อผ้าอะไรเงี้ย จะช่วยดึงดูดคนที่รัก จะช่วยให้เรามีเสน่ห์ อันนี้เป็นความเชื่อของพฤษภ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีมิถุนนะคะ ก็มิถุนเนี่ยจะเชื่อว่าถ้าใครตอบแชทช้าเนี่ย แปลว่ากำลังมีเรื่องลับ มีลับลมคมใน มีเรื่องที่ปิดบังอยู่ หรือกำลังโกหก กำลังหลีกเลี่ยงอะไรบางอย่างที่เป็นความจริงจากตัวเราอยู่ แล้วมิถุนก็ยังเชื่ออีกว่า ถ้าฝันแบบนี้นะคือถ้าฝันแบบนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเหมือนเชื่อว่าฝันคือลางบอกเหตุ ประมาณนั้นน่ะแล้วก็ยังมีความเชื่ออีกว่า เวลาเห็นตัวเลขบ่อยๆอ่ะอุ้ยตัวเลขนี้ซ้ำอุ้ยเห็นตัวเลข1 2 3 4อีกแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรเงี้ยก็จะเชื่อว่าอันเนี้ย มันจะต้องมีความหมายอะไรบางอย่างมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่เลยสิ่งที่รออยู่ต้องสำเร็จแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยนะคะเพื่อนเค้กเป็นอย่างนี้จริง <laughs> เพื่อนเค้กเป็นอย่างนี้แล้วเช็คโทรศัพท์ทุกแบบ ทุกๆ10นาทีอะว่าแบบเอ้ยตัวเลขนี้มาอีกแล้วตัวเลขนี้มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วมิถุนก็ยังมีความเชื่อที่ว่าถ้าเปลี่ยนทรงผมหรือเปลี่ยนสีผมอะพลังชีวิตจะเปลี่ยน energy จะเปลี่ยนก็จะดึงดูดอะไรใหม่ๆเข้ามาประมาณเนี้ยนะคะก็คือมีความเชื่อแบบนั้น แล้วก็ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีกรกฎนะคะกรกฎเนี่ยมีความเชื่อที่ว่าถ้าฝันถึงคนรักเก่าคนเก่าๆเพื่อนเก่าอะไรที่เป็นอดีตอะฝันถึงอดีตอะค่ะ แปลว่าคนคนนั้นยังรักและคิดถึงเราอันนี้เป็นความเชื่อ ทีนี้กรกฎเนี่ยยังเชื่ออีกว่า ของที่บ้านน่ะ มีพลังอะไรบางอย่างห้ามย้ายมั่วซั่วโดยเฉพาะของที่ตั้งใจวางถ้ากรกฎตั้งใจวางไว้ตรงนั้นน่ะแล้วมีคนไปย้ายไปจับนู่นนี่แล้วหาไม่เจอหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยของสิ่งนี้มันต้องวางตรงนี้สิอะไรประมาณนี้กรกฎจะไม่โอเคมากๆเพราะว่าเชื่อว่า ของบางอย่างที่ตั้งใจวางไว้ตรงนั้นแล้วแปลว่าเขาเหมาะที่ต้องอยู่ตรงนั้นจุดนั้นอะไรประมาณนี้นะคะเป็นกรอบรูปเป็นพระเป็นอะไรก็ได้นะ แล้วก็ความเชื่อแปลกๆอีกของกรกฎนะคะก็คือชอบบางคนถ้าดูดวงเป็นน่ะชอบเปิดไพ่เองทุกวัน หรือ คือเปิดไพ่เพื่อดูดวงหรือเช็คอารมณ์หรือเปิดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนถ้าดูไม่เป็นก็ชอบเข้ามากดเข้ามาดูดวงดูทุกวันขอให้ได้กดดูคลิปไหนก็ได้ไม่ใช่แค่ช่องเค้กนะดูคลิปช่องอื่นอะไรเงี้ยแต่ขอให้ได้ดู ดูแบบเปิดไพ่อะ <laughs> แล้วก็ ยังมีความเชื่อในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกสัญชาตญาณแล้วก็เรื่องของความฝันนะเชื่อมากเชื่อมากๆเชื่อสุดๆแล้วก็เชื่อเซนส์ตัวเองสุดๆด้วยเชื่อเซนส์ตัวเองใช่เชื่อเซนส์ตัวเองสุดๆด้วยนะคะ แล้วก็ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีสิงห์ สิงห์นี้ก็จะมีความเชื่อแปลกๆที่ว่าเฮ้ยถ้าวันเนี้ยยังไม่ได้รับคำชมยังไม่มีใครชมฉันเลยอะแม้แต่นิดเดียวอะทั้งวันจะแบบ energy ตกมากพลังตกมากวันนี้ทำไมไม่มีใครชมฉันเลยวันนี้ฉันไม่น่ารักฉันไม่สวยหรอ ฉันใส่ต่างหูไม่สวยหรอวันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> energy จะตกพลังจะตกเลยนะคะแล้วสิงห์ก็ยังมีความเชื่อแปลกๆที่ว่าเฮ้ย ถ้าเราใส่ชุดกระโปรง หรือได้ใส่ชุดที่โปรดปรานแบบ สีนี้เป็นสีโปรดชุดนี้คือชุดโปรดของฉันชุดตัวเก่งอะ ถ้าได้ใส่อะจะเสริมออร่าเราจะมั่นใจมากขึ้นเป็นพิเศษสิงห์เชื่อแบบนั้น แล้วสิงห์ก็ยังเชื่ออีกว่าตัวเองคือคนที่โชคดีเป็นลูกรักพระเจ้าแล้วก็ดวงดีโดยธรรมชาติ ธรรมชาติจัดสรรอะไรประมาณเนี้ยแล้วสิงก็ยังเชื่ออีกว่า ทุกคนน่ะต้องแอบชอบฉันนิดนึงแหละไม่มากก็น้อยทุกคนชอบฉันจะมากจะน้อยแต่ทุกคนชอบฉันฉันรู้ สิงเชื่อแบบนี้ เฮ้ยชอบ energy เนี้ย แล้วก็ต่อมาเพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่าราศีกันนะคะมีความเชื่อแปลกๆคือเชื่อว่าตารางชีวิตรวนเนี่ยทุกอย่างจะพังความหมายคือถ้าวางแผนไว้อย่างนี้1 2 3 4 6 7 8มันจะกลายไปเป็น3 4 1 5อย่างเงี้ยไม่ได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะมันจะไม่โอเคมันจะไม่สำเร็จ มันจะแบบมันจะไม่ปังอ่ะมันจะพังอะไรประมาณนี้กันเชื่อแบบนั้น แล้วกันก็ยังเชื่ออีกว่า ถ้า มียาอะไรที่ตัวเองรู้ว่ามันเข้ากับตัวเองอ่ะก็จะพกติดตัวตลอด อาจจะนับรวมยาดมด้วยก็ได้ <laughs> แต่ว่าคือกันจะเป็นแบบ ถ้ามีอะไรบางอย่างติดไว้ในกระเป๋าอ่ะจะรู้สึกปลอดภัยเช่นแบบ คือเชื่อว่าแบบถ้ามียาแก้แพ้กับยาพาราไว้ก็จะอุ่นใจ อะไรประมาณนี้ แล้วก็กันก็ยังเชื่ออีกว่า ลางสังหรณ์จากร่างกายอ่ะ ส่งผลมาจาก ลางสังหรณ์ที่เกิดกับร่างกายตัวเองส่งผลมาจาก energy ของคนรอบข้างเช่น ถ้าอยู่ดีๆการปวดหัวขึ้นมาแล้วรู้สึกเครียด กันจะไม่โทษตัวเองจะไม่โทษว่านู่นนี่นั่นแต่กันจะโทษว่าวันนี้ฉันเจอใครฉันเจอยายคนนั้นยายคนนั้นน่ะ energy toxic มันทำให้ฉันน่ะไมเกรนขึ้นประมาณเนี้ยกันจะเชื่ออะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็กันก็ยังมีความเชื่อแปลกๆอีกที่ว่า ถ้าทำอะไรอย่างละเอียดถี่ถ้วน จะดึงดูดความสำเร็จจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็จะไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกเครียดวิตกกังวลแล้วก็ทุกข์ใจประมาณนี้นะคะไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีตุลตุลเนี่ยมีความเชื่อแปลกๆก็คือถ้าตัดสินใจเร็วเกินไปเท่ากับจะพลาดมันต้องผิดพลาดแน่เลยมันต้องมีอะไรที่มันไม่เป็นไปตามหวังแน่ๆเลยถ้าตัดสินใจรวดเร็วอะไรเงี้ยแต่แอบกระซิบในความเป็นจริงก็คือตุลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็ตุลยังมีความเชื่ออีกว่าบางคนสำหรับตุลนะ ถ้าจัดห้องหรือจัดโต๊ะทำงานสวยๆในแบบที่ตัวเองชอบอะจัดวางในแบบที่ตัวเองชอบอะมันคือฮวงจุ้ยที่ดีไม่ว่าหนังสือฮวงจุ้ยหรือตามหลักฮวงจุ้ยจริงๆมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าตุลน่ะคือตุลน่ะเชื่อว่าถ้าฉันวางอันนี้อย่างนี้แบบนู้นอย่างนั้น ฉันโชคดีนี่คือฮวงจุ้ยที่ดีสำหรับฉันประมาณนี้นี่คือความเชื่อของนางทีนี้ ตุลก็ยังเชื่ออีกว่า ตุลน่ะชอบตั้งมีความ <laughs> ชอบตั้งคำถามอะไรกับตัวเองอะแปลกๆทุกวัน เป็นคำถามที่บางทีเขาอาจจะถามตุลเขาอาจจะถามตัวเขาเองอะนะหรือตุลเขาอาจจะถามเพื่อนสนิทว่าแบบเธอคิดว่าฉันเป็นคนอย่างงู้นอย่างงี้งั้นป่ะเพราะว่าฉันเป็นคนราศีนี้ด้วยป่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเชื่อมโยงไปอะไรเงี้ยแล้วก็กลับเข้ามาที่ราศีตัวเองอะไรเงี้ยชอบตั้งคำถามแบบนี้อาจจะพูดคนเดียวตั้งกับแฟนหรือว่าไปตั้งกับเพื่อนสนิทว่าเธอฉันเป็นคนราศีตุลนะฉันก็คิดว่าเนี่ย ชะตาดวงชะตาของฉันมันอย่างนี้อย่างนี้เว้ยเธอคิดว่าใช่ป่ะอะไรเงี้ยแล้วก็จะตั้งคำถามที่มันแปลกประหลาดในแต่ละวัน แล้วก็ตุลก็ยังเชื่ออีกว่า กลิ่นหอมของน้ำหอมหรือเทียน หรือ diffuser ในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยดึงดูดรักแท้ได้ ถ้าเลือกกลิ่นที่มันใช่จริงๆอะไรประมาณนี้นะคะ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีพิจิกนะคะ พิจิกเนี่ยมีความเชื่อแปลกๆคือ ถ้าอยู่ดีๆคนคนนึงเงียบหายไป ไม่ทักมาไม่พูดอะไร แปลว่ายายคนนี้ต้องมีความลับ เธอมีความลับกับฉันอยู่แน่ๆหรือเธอไปแอบทำอะไรลับหลังฉันประมาณนี้นะคะ แล้วพิจิกก็ยังมีความเชื่อแปลกๆที่ว่า ถ้า มีการสบตากันได้นานเกิน3วินาทีโดยที่ไม่พูดหรืออะไรเงี้ย มันคือการส่งพลังจิตถึงกันและฉันจะสัมผัสถึงเธอได้หรือเธอจะสัมผัสถึงสิ่งที่ฉันกำลังจะสื่อได้ประมาณนี้ <laughs> แล้วพิจิกก็ยังมีความเชื่ออีกที่ว่า ชอบดูดวงลับเฉพาะทางไม่ได้คือถามว่าชอบดูดวงไหมบางคนก็อาจจะชอบดูดวงแต่บางคนก็ไม่ได้อยากจะฟังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าจะให้ดูหรืออะไรเงี้ยพิจิกจะสนใจดูเฉพาะทางเลยเกี่ยวกับ อดีตเก่าๆอดีตชาติความลับที่คนไม่ค่อยพูดถึงจิตใจดำมืดของมนุษย์คืออะไรอะไรเงี้ยจะสนใจเรื่องพวกเนี้ยมากๆแล้วก็เชื่อว่ามันมีอยู่จริงเชื่อว่ามันเคยเกิดขึ้นจริงในอดีตอะไรเงี้ยว่าไปนะคะแล้วพิจิกก็ยังเชื่ออีกว่า สัญชาตญาณของตัวเองเนี่ยแม่นที่สุดในโลกหมอดูที่ไหนก็ไม่แม่นเท่าฉันสัญชาตญาณฉันแม่นที่สุดในโลก ประมาณนี้สุดท้ายนะคะเพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีธนู ความเชื่อแปลกๆของธนูนะเชื่อว่าถ้าเบื่อ จักรวาลกำลังบอกให้ออกเดินทางไปเที่ยวไปทำกิจกรรมออกจากบ้านสิออกจากโต๊ะที่เธอนั่งอยู่ตอนนี้สิ แล้วก็ ธนูยังมีความเชื่ออีกว่าถ้า มีการหลงทางขึ้นมาเวลาเดินทางไปไหนก็ตามมันคือการที่โชคชะตาหรือว่าจักรวาลกำลังนำทางให้เจอคนใหม่ๆหรือว่าสิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่ฉันควรจะได้พบเจอประมาณนี้แล้วธนูก็ยังเชื่ออีกว่า ตัวเองเนี่ย ไม่ใช่เชื่อก็เชิงเชื่อนั่นแหละคือมีลางดีหรือลางสังหรณ์ที่ดีเกี่ยวกับสัตว์เช่น ถ้าเห็นนกบินอยู่3ตัว นี่คือสัญลักษณ์ของโชคดีสมมติแค่สมมตินะคะหรือถ้าวันนี้นั่งกินข้าวอยู่ที่ระเบียงบ้านคนเดียวแล้วเฮ้ยมีนกบินมาเกาะหรือได้ยินน้องแมวแบบเมียวเมียวเมียวแล้วก็กระโดดมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เชื่อว่าตัวเองอะโชคดีแล้วก็ธนูเนี่ยยังมีความเชื่ออีกว่า ถ้าอะไรมันเป็นของเราหรือเราควรจะต้องไปอยู่ที่ไหนทำอะไรกับใครอะ จักรวาลจะจัดสรรให้เอง ดังนั้นไม่มีเรื่องของความบังเอิญในโลกใบนี้อะไรประมาณเนี้ย นี่คือความเชื่อแปลกๆของธนูนะคะขอบคุณทุกคนมากที่กดเข้ามาฟังแค่อาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าวันนี้พูด งุ้งงิ้งอย่างเงี้ย มาแบบทั้งวันแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่กดเข้ามาฟังเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย